สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ คลิปเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็น คลิปที่ครูบาอาจารย์ ทางวัดป่าหนองม่วงนะครับ ต่อแพไป ถวายครูบาอาจารย์ที่วัดป่าดงเมืองซ้ายนะครับ เพื่อสะดวกในการเดินทางข้ามไปที่บ้านเทินบ้านพันลำตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวไปชม การเดินทางแล้วก็ทดสอบน้ำหนักแพ ที่จะไปถวายต่อครูบาอาจารย์นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2565 จิตอาสาบ้านหนองเข็งน้อยได้มาต่อแพ เพื่อที่จะมาช่วยพี่น้องที่อำเภอกันทรารมย์นะครับ นี่โรงเรียนบ้านเทินครับ วันนี้เราทดสอบแพ เพิ่งจบครับแพ วันนี้ทดสอบนั่งจำนวนคนได้อยู่ประมาณ 17 คนนะครับ อันนี้มีแต่แม่น้ำหมดนะครับเนี่ย ก่อนเป็นทุ่งนานะครับตอนนี้เป็นแม่น้ำหมดเลย ศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโคกหนองนา ทดสอบแพเพื่อที่จะมาไว้ให้ทางชุมชนหมู่บ้านและทางพระอาจารย์ได้ใช้นะ 20 คนคงผ่านสบายครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่พระสงฆ์ท่านก็ช่วยเหลือกันนะครับ ระหว่างวัดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ